เออสัมภาษณ์ด้วยว่าผมขอประกาศด้วยนะ ว่า Skibidi อี พี ที่ ที่สิบมาแล้วนะ ขอให้สนุกกับคลิปนะครับ ไม่อะไรวะเนี่ยมันบ้าอะไรวะ พ่วงเฉยดิ เห็นขาดอีก นี่เงี้ยหัวเตะเลย ไวไงนะ แล้วนาย นายยังมีชีวิตอยู่นะนาย สู้แล้ว นายไม่ต้องทำร้ายพวกเราก็ได้หรอกนะ ถ้านายยังมีชีวิตอยู่อ่ะ อืม ฐานทัพพวกเราเนี่ยช่วยจริงๆเลยเพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นระเบิด เปิดฐานทัพพวกฮิวแมนเนี่ยแต่ฐานทัพนั้นไม่มีคนแล้วแล้วมันก็ส่งระเบิดไปคืนเลยทำให้ เราเสียฐานทัพไปไม่เป็นไร พวกมันกำลังจะ ทะเลาะกันอยู่ ที่รักที่รัก เพิ่งเสียสติไป นะ นะคิดว่าเขาเสียสติไปแล้วแหละ สติก็คุยกับคนแบบนั้น เต็มหน้าเลย อาวุธฉัน เต็มหน้าเลย ไม่ได้ใช้อะไรได้บ้างเลยใส่หมวด หมวดเพื่อกันเหรอ มันไม่ได้ ระเบิด ฐานทัพยูแมน แม่งฐานทัพยูแมนมีใครอยู่มั่งนายไง นายขาด ขานายขาดขนาดนี้ มันระเบิดฐานทัพพวกเรา พวกเราต้องโจมตีมัน มัน ใช่พวกเราต้องโจมตีพวกมัน ก่อนพวกเรา เรามีอยู่ในไลน์แล้วแค่พิมพ์ชื่อว่าณัฐนชัยทีนี้ก็ได้ ได้พวกเราแล้วอย่ามืออย่าลืมส่ง ภาพ Skibidi ด้วยนะถ้าใครอยากเป็นเพื่อนพวกเราก็มา คุยแชทกันในไลน์ได้เลย แล้วพวกเราขายสติกเกอร์ไลน์ด้วย จะ แค่คนละสิบบาทก็ได้สติกเกอร์ไลน์ไปแล้วคนละสิบบาทนะ เฮียครับหมอพี่ พี่ รอวันพรุ่งนี้ไง โถ่เอ้ยทำไมพวกมนุษย์อะไม่ ไม่เลี้ยงพวกเราเลยปล่อยให้พวกเราเป็นหมาจรเนี่ยอือหือ เหม็นแน่ เนี่ยตะกล้องอะไรวะ อ้า อ้า อ้าด้วยด้วย ไม่น่าไปคุยกับมันนะ วาร์ปก่อน ต้องแปะพลาสเตอร์ด้วย เป็นรอยอะไรเนี่ย ต้องติด นะไม่งั้นตายแน่จอช็อตเอา แม่งอยู่น้ำมันไหลออกออก นะ
Give
ไปซ่อมเลย น้ำมันจะไหลแล้ว รอก่อน หักอีกแล้ว เอ้ยเซนเซอร์มันพังหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว ระบบเซนเซอร์หัวจะหลุดแล้วอ่ะ What the heck เอานะเตือนเตือนเตือนอยู่นี่เตือนอยู่นี่ เนี่ยเตือนอยู่นี่เลย ทำไมไม่เตือนอีกประตูเอ้ยโดนจนหัวดูแล้วก็ยังไม่ตื่น ไม่ตื่นเนี่ย ต้องเอา ก่อนนะเออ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  ใส่จะตื่น แอร์บ้านผมก็ดังนะ ถ้าใครได้ยินเสียงแอร์ดังอ่ะไม่ต้องเป็นห่วงแอร์ด้านผมดัง หรือเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กอ่ะ พอเดินบนบ้านอ่ะ โอเค โอเคไปสั้นต่อ ทำไม ทำไมร่างกายไม่หลุดแล้วไรต่อ แต่ว่าเนี่ย ฉันมาอยู่ที่ไหน ฐานทัพของพวก Skibidi โอ้ตรงนั้นหนูลึกเลย เหมือนจะโดนระเบิดไปแล้วนะ พวก Skibidi มันอยู่บ้านแบบนี้หรอ นี่จะประมาณนี้ พวกมันมีน้อยมากเลยนะอย่าบอกนะพวกเราน่าจะหาไม่เจอแน่ โถ่เอ้ย ช่วยหน้าไปเลย น้ำมันไหลลงด้วยส่วนตัวเนี่ย ส่วนหัวไม่มีส่วนไหนหลุดเลย แม้แต่ แม้แต่ด้านล่างก็ไม่มีหลุด เนี่ยละ อืม ยานบิน บินแค่น้ำมันหมดแล้ว มันไม่ได้เติมทุกวัน ไม่เอา โถ่เอ้ย ต้องตายกันทุกคน ไม่ว่าสิ้นดีแน่ โอ้โห นาย ต้องชดใช้ โอ้โอ้มันจะไปอยู่ที่ไหน อ่ะ เสียงอะไรของ แบ็ค Skibidi EP ที่สิบเอ็ด มาจะมาตอนไหนเดี๋ยวรอติดตามชมตอนต่อไป ฮ่าฮ่า โอเคทุกคนมาถึงตอนท้ายคลิปนะ ขอบคุณทุกคนด้วย ถ้าทุกคนอยากดูนะ มีรูปภาพหนึ่งนะ ซึ่งมันเป็นกลุ่มใหม่ของพวกตัวละครนะ ซึ่งจะมีสองกลุ่มด้วยกันคือกลุ่มซอมบี้กับกลุ่ม กลุ่มตัวละครจากจักรวาลอื่นนะ นะ แล้วไอ้ที่หางยาวแล้วก็หน้าตาเหมือน เหมือนไอ้ที่โดนไล่ล่าอยู่อะ ก็ไม่ได้ก็อยู่จักรวาลอื่นนะ คุณทุกคนด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ เพื่อที่จะจะดูคลิปสนุกสนุกต่อไปนะ ถ้ายายอยากดูคลิป Skibidi ก็ไปดูได้เลย อืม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 